กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Mark AP เนาะวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมเราจะมาดูกิจกรรมโบนัส Top Up หรือว่ากิจกรรมเติมครบรับฟรีในช่วงของเอ่อ Dream Squad Beat นั่นเองนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับไม่ได้บอกว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะมาแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ดูไว้เผื่อเอ่อตัดสินใจในการเก็บเงินก็แล้วกันนะครับผมเพราะโบนัส Top Up เนี่ยถ้าหมดกิจกรรมเอ่อเติมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็น่าจะมาอีกนะครับผมมาอย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองในช่วงหลังๆนี่คือมาแบบมาถี่มากในส่วนของโบนัส Top Up นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีแบนเนอร์ของโบนัส Top Up Squad Beat อะไรบ้างดีกว่านะครับผมของทุกเซิร์ฟนะครับผมย้ำว่าเป็นของทุกเซิร์ฟอาจจะทุกแบบยังไงไม่ใช่ทุกเซิร์ฟเด็ดคือหลายหลายหลายเซิร์ฟแบบเอานี้ดีกว่านะครับผมก็เป็นเอ่อแบนเนอร์ตัวนี้เลยนะครับผมแบนเนอร์ตัวแรกนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็น Squad Beat Top Up ตัวนี้นะครับผมมีของรางวัลอยู่ สอง อย่างด้วยกัน หนึ่งร้อย เพชรนะครับผมรับฟรีสกิน motorbike นะครับผม Purple Rave ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเติมครบ สามร้อย เพชรนะครับผมรับสกิน Ice Wall Aurora Claw นั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่แปดนะครับผมกุมภาพันธ์เลยเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่ามันมาในเซิร์ฟไหนบ้างในส่วนของวันที่ สาม ถึงวันที่ แปด นั่นเองเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมยังมีตัวแบนเนอร์ตัวนี้มาด้วยนะครับผมท่านผู้ชมเป็นแบนเนอร์ที่มีภาษาเกี่ยวกับเอ่ออันนี้น่าจะเป็นภาษาเพื่อนบ้านเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือไม่ก็ภาษาทางพวกเอ่อปากีสถานอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่น่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านซะมากกว่าเนาะอ่ะก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมจำนวนเพชรก็เท่ากันเลยนะครับผมเท่ากันเลยแต่ก็เป็นโปสเตอร์เอ่อแบนเนอร์ของคนละเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมนะหน้าตาของกิจกรรม Top Up นะครับผมก็มีเป็นแบบนี้เลยนะครับผม Squad Beast Top Up เนี่ยหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมก็จะเป็นสกินรถแบบนี้เลยนะครับผมสกินรถตัวนี้ก็ถือว่าเท่นะผมว่ารูปทรงมันเหมือนกับอ่ามันเหมือนกับตัวรถคอบบ้าที่เป็นล้อสีแดงนะครับผมล้อสีแดงแล้วก็มีท่าเปิดตัวด้วยนั่นเองเนาะอ่าแต่ตัวนี้ก็เป็นสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีออร่าไฟสีเขียวเนี่ยออกมาด้วยนั่นเองคืออ่ามอเตอร์ไซค์ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนคู่กับเจ้าตัวเซตโมเอฟเวอร์ชันสองที่อยู่ในหน้าเข้าเกมนั่นเองนะครับผมหน้ากดเข้าเกมนั่นแหละนะครับนะแล้วก็ของรางวัลอย่างที่สองก็จะเป็นตัว Ice Wall ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นอ่าเป็นไมโครโฟนน้องแมวนั่นเองนะครับนี่เป็นไงดูแบบน่ารักนะครับผมเป็นสีทองตัดกับม่วงแต่ผมว่าสีมันดูแบบ สีมันดูบ้านๆไปผมคิดว่านะมันไม่ได้ดูแบบทองแบบแพงๆนะครับผมแต่มันจะมีทองอีกตัวหนึ่งที่ดูแพงมากๆเลยก็คือจะเป็นไอซ์วอลสีทองที่เป็นลายสายฟ้าแล้วก็มีดอกลำโพงเป็นของเซตอันบาโลนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของโบนัส Top Up นะครับผมแล้วก็นะครับผมสกินมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นค่าสถานะนะครับผมมีค่าสถานะด้วยเนาะก็จะเป็นเอ่อ damage นะครับผม damage บวกหนึ่งนะครับความทนทานบวกหนึ่งแล้วก็ลบการควบคุมออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมชนแรงขึ้นยิงแตกยากขึ้นแล้วก็บังคับยากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยในส่วนของเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์นะครับผมมอเตอร์ไซค์ Squad Beat นั่นเองนะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใน หน้าเข้าเกมเลยนั่นเองนะครับลักษณะมันสวยมากๆนะผู้ชมผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลยก็คือเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อคือมอเตอร์ไซค์มันจะเหมือนแบบเป็นเหลี่ยมๆเป็นเพชรอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีการเรืองแสงของเพชรเนี่ยไปเป็นระยะระยะด้วยนั่นเองนะครับผมเวลาขี่ก็เหมือนกับล้อติดไฟแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกับมีไฟออกมาทางเอ่อเหมือนกับสปอตไลท์เนี่ยออกมาด้วยนะครับผมทางเขาเรียกว่าอะไรอะทางบังโคลนนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เน่เป็นไงคือสวยมากๆนะผู้ชมแต่ไม่มีกระจกเอ่อไม่รู้ว่าตำรวจจะจับหรือเปล่านะฮะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะมีตัวโบนัส top up ของอีกเซิร์ฟหนึ่งครับผมท่านผู้ชมก็คือจะเป็นแบนเนอร์ตัวนี้เลยนะครับผม Squad Beat Top Up อันนี้จะเป็นวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นของเซิร์ฟไหนเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยววันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมายืนยันกันอีกทีว่ามันมาในเซิร์ฟไหนนั่นเองเนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเล่นกันอยู่หลายเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับผมการที่ผมเอามาบอกแบบนี้เนี่ยมันก็เผื่อในการตัดสินใจได้นั่นเองนะครับผมนะก็ไม่แน่เซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะมีอันไหนอันนึงที่เข้ามาก็ได้นะครับผมที่เป็นกิจกรรม เติมครบรับฟรีหรือว่าโบนัส top up นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมเป็น Squad Beat Top Up วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับจะมีเป็น skin รถมอเตอร์ไซค์ราคาแพงกว่าเซิร์ฟเมื่อกี้เลยนะครับผมคือเซิร์ฟเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเอ่อเพียงแค่ หนึ่งร้อย เพชรเท่านั้นก็ได้รับ skin มอไซค์แล้วแต่เซิร์ฟนี้ก็เป็น ห้าร้อย เพชรเลยนะครับผมเป็น skin เดียวกันเนาะแล้วก็ แปดร้อย เพชรครับผมจะเป็น Halo of Music นะครับผมก็เป็นท่าเต้นแถบแดงนะครับผมสังเกตจากด้านบนนะครับผมด้านบนซ้ายเลยก็จะเป็นรูปการเต้นหมู่นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นแล้วนะเพราะว่ารหัสนักแข่งนี่คือมันมีทุกท่าเลยนะครับนะสำหรับท่าทางนะครับผมท่าเต้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นท่าทางการเต้นหมูนะครับเน่ก็แบบท่าทางมันเหมือนกับเอ่อมันคล้ายๆกับท่าทางที่ถูกปรับใหม่มานะครับผมตอนสุดท้ายที่เป็นการแบบอ่าโยกไปโยกมานั่นเองเนาะแต่ท่านี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นแบบเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้นที่อยู่ในบันทึกโน้ตเพลงอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีคลื่นแสงเหมือนกับ เหมือนมันมีคลิปช่วงหนึ่งอะที่ TikTok มันสามารถทำแอปเป็นแบบว่าเป็นไฟรอบคนได้แล้วก็เต้นเป็นไฟรอบคนเวลาเต้นอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนกับการเราเอาแบบใส่ไว้ในแอปใส่แบบท่าเต้นลงไปในแอปเลยนะครับผมก็จะมีเส้นนะครับผมเส้นสีเนี่ยออกมาจากตัวเราเลยนั่นเองนะครับผมก็ลักษณะ ประมาณนี้นะครับผมที่เอามาให้ดูกันวันนี้ก็มีพวกเอ่อ top up นะครับผม top up ต่างๆนั่นเองก็ต้องรอดูกันว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยการ top up ถัดไปเนี่ยจะเป็นอะไรนั่นเองแต่ผมคิดว่านะผมคิดว่าน่าจะมีเป็นเอ่อมอไซค์เนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะนะน่าจะเติมครบรับฟรีนะเพราะว่าค่าสถานะมันก็ไม่ได้อ่าไม่ได้เถื่อนอะไรขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวไอ้นี่ดีกว่าตัวคอบบ้าดีกว่านะครับผมว่าอันไหนมันดีกว่ากันเนาะอ่าพาหนะนะครับผมรถคอบบ้าอ่ายังไงตัวนั้นก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่มี ไม่มีในส่วนของเอฟเฟกต์ค่าสถานะนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวครอบบ้าเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเทียบให้ดูแบบว่าชัดๆเลยดีกว่าเนาะขออนุญาตหาก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าอยู่อันไหนเหมือนกันอ่าอยู่อันนี้นะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ อ่าผมขอบดีกว่าขอบให้มันเล็กลงดีกว่านะฮะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะลองเทียบกันชัดๆนะครับว่ารูปทรงมันเหมือนกันแค่ไหนนะครับผมคือคือรูปทรงแบบเหมือนกันมากๆเลยแต่ว่าตัวคอบบ้าเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะมีต่างออกมาก็คือเป็นตรงไฟหน้านะครับผมมันจะมีไฟออกมานั่นเองเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยในส่วนของความแตกต่างนะครับผมระหว่างรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม skin คอบบ้ากับ skin Squat Beat นั่นเองนะครับผมก็เอามาให้ดูประมาณนี้เลย Squat Beat ก็น่าจะดีสุดแล้วนะเพราะว่าเป็นค่าสถานะ เดียวนะครับผมน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ตัวเดียวด้วยนะครับผมที่มีค่าสถานะเพิ่มเข้ามานะครับผมถือว่าเฟี้ยวเลยถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผมในส่วนค่าสถานะของเจ้าตัว skin นะครับผมมอเตอร์ไซค์นั่นเองเนาะแล้วก็เอ่ออะไรอีกล่ะเดี๋ยวนะไอซ์วอลนะครับผมไอซ์วอลก็ถือว่าสวยดีนะผมว่ามันเป็นแบบ ไอซ์วอลน้องแมวนะครับผมไอวอลไมโครโฟนน้องแมวก็คือไมโครโฟนเนี่ยมันจะ เป็นไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูนะฮะผมมันเป็นลายไมโครโฟนตัวไหนเอ่ยเป็นลายของของไมโครโฟนตัวนี้เลยนะครับผมที่เป็นเนี่ยที่เป็นไมโครโฟนน้องแมวนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นระเบิด ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็เป็น ice wall เอาระเบิดไปยัดเป็นรูปปั้นไว้กลาง ice wall นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยในส่วนของของที่คาดว่าจะเป็นโบนัส top up นะครับผมในช่วงของกิจกรรม Squad Beat นั่นเองเพราะว่าของเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่มีในตารางของการแจกฟรีด้วยนะครับผมนะก็สรุปมาให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมย้ำอีกทีว่าเซิร์ฟไทยอาจจะมาได้ไม่ได้มาแบบนี้ซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่อาจจะมีบางส่วนที่เข้ามาเป็นโบนัส top up ในเซิร์ฟไทยด้วยนะครับผมแล้วก็ราคาเพชรก็ไม่ต้องไปยึดติดนะครับผมเพราะว่าในแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บ